สวัสดีครับผมวันนี้ ทุกท่านครับอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ แมตช์นี้ครับเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับเอเวอร์ตันครับเปิดสนามกูดิสันพาร์คครับต้อนรับการเยือนของทีม หงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมซึ่งแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ที่ รับประกันความมันเลยนะฮะ ส่วนการจำลองการแข่งขันแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม FIFA 22 ครับตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเองนะครับโดยผมเป้ย NAWENG ครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้ครับและที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้นะ
Show their qualities against a team
จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมเป้ย NAWENG ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม แมตช์นี้นะครับอันดับไม่เกี่ยวนะฮะใส่เต็มเหนียวอย่างเดียวครับคู่รักคู่แค้นนะฮะ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับเอเวอร์ตันครับนี่มาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ มีโคมันครับก็อดเฟรย์ไมเคิลคีนนะฮะลูคัสดีนนะครับกองกลางมีเฟรมินเดลครับอารันนะครับนลูกมีกอร์ดอนครับทาวเซนแล้วก็เดมิไลเกนะฮะ นักป้องทางด้านของเชลสันนะฮะ ส่วนครับลิเวอร์พูลครับมาระบบเดิมครับ สี่ สาม สาม ครับมีอาร์โนครับมาตีฟฟันไดครับที่มีคลัสนะฮะกองกลางมี เชมเบอร์เลนครับฟาบินโยเตียโก้ครับนะลูกมีมาเน่ครับโซต้าก็ซาร่านะฮะ ถ้าเตะไม่ตรงของจริงไงขออภัยด้วยนะครับผม เอาละครับศึก เมอร์ซี่ไซดาร์บี้แมตช์ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับวันนี้เอเวอร์ตันครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ นี่ครับเจ้าบ้านครับมาชุดเสื้อสีน้ำเงินนะกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือของเพื่อนนะส่วนด้านของลิเวอร์พูลคนนี้มาชุดเสื้อสีแดงนะฮะ บุกจากขวามาซ้ายครับลูกนี้ครับ ฟาบินโย คู่นี้แจ็คที่ไรนี่ใส่กันมันเลยนะ อันดับไม่เกี่ยวนะ ใส่เต็มเหนียวอย่างเดียวคู่นี้มาครับเชมเบอร์เลน โซตาไหลมาเตียโก้ซัดตรงนี้แต่ว่าพิกฟอร์ดยังเซฟไม่ได้มานี่อัดเข้ามาลูกนี้แต่ว่ากอดเฟย์ครับถือว่าสกัดไม่ได้ครับ โอ้ลิเวอร์พูลนี่บุกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะเชมเบอร์เลน โซต้ามาสายสุดมานี่ปาดเข้ามาซาร่าจะกดโอ้โหแต่ว่า ตรงนี้ครับลิเวอร์พูลครับ บุกอย่างต่อเนื่องนะฮะมานี่ตัดเข้าในกดด้วยขวาแต่ว่าบอลเหินข้ามคานไปเองโอ้โห ครับเริ่มเกมมาพอดีศึกเลยฮะทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โห นี่ครับเอเวอร์ตันต้องดึงเกมช้าก่อนนะแม่โดนบุกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ เอาครับลิเวอร์พูลยิงได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับ เตียโก้คาตาล่าครับ ฟาบินโย โซตาให้มาที่เชมเบอร์เลน เชมเบอร์เลนด้านขวาสุดครับโมเมดซาลากดที่ซ้ายตัวซ้ำมีไหมก็อดเฟสกัดไม่ได้ฮะ ครับเอเวอร์ตันจะสวนกลับเร็วฮะริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสันมาขวาสุดแต่ว่าโอ้โหจ่ายยอดหลังเพื่อนนะฮะที่มีคาสดักได้ครับมานี่ โซตาโอ้โหจังหวะนี้สวยฮะ มาเล่ดุดมาด้านซ้ายด้านขวามีแต่เลือกยิงโอ้โหเหินข้ามคานอีกแล้ว
Well, I think that's a bad miss. He just never looked convincing as he went through there.
เนี่ยกาแบบเน้นๆเกินไปฮะซาดิโอมาเน่ เอาครับ เอเวอร์ตันเริ่มเกมขึ้นมานะโอ้นี่ปั๊มกันครับลิเวอร์พูลยังได้อยู่เชมเบอร์เลน เตียโก้ครับ เตียโก้เอาลุยขึ้นมา มานี่ยังไงมานี่ไหลมาทิมิคัส เตียโก้ ต้องคืนมาที่ฟาบินโยครับฟาบินโยให้มาเอาเชมเบอร์เลนเชมเบอร์เลนช้าจังเลยครับโดนลูคัสดีนครับยังบังไม่ได้ ครับชาวเส้นโอ้โหตัวเติมมาสวยฮะฟาเบนเดล ฟาเบนเดลครับให้มาทีด้านของริชาร์สันข้างในมีไม้เปิดเข้ามาโอ้โหโดนอัดจังหวะนี้ไม่ฟาวนะฮะ ถือว่ามาตีครับเข้ากดดันได้ดีนะฮะ โอ้เบเกอร์แม่ดึงเกมช้าครับแล้วก็โดนเสียงโห่จากแฟนบอลเจ้าบ้านไปหนึ่งทีนะฮะสำหรับไอซงเบเกอร์เมื่อสักครู่นี้ เอามานี่ทันไหมมานี่ควบมาอือไมเคิลคีนครับถึงก่อนนะฮะ ให้มาที่โคมัน โคมันครับวางขึ้นมา ลิเวอร์พูลยังเก็บได้ครับมานี่เชมเบอร์เลน ไม่ผ่านคีนนะ เอาคีนเติมเกมมาเซนเตอร์ให้มาด้านซ้ายครับทางด้านของเกคืนคีนป่ามาด้านซ้าย เอาถือว่าสวยฮะเอาลัน เอาลันครับ พาบอลหนีด้านข้างนะฮะ คืนมา เก เกติดเส้นหลังแล้วได้เปิดเข้าในมาครับฟาบินโยเก็บได้ครับเชมเบอร์เลน ตอนนี้ครับบอลอยู่ที่เชมเบอร์เลนนะ ให้มาที่ด้านของซาร่าคืนที่เชมเบอร์เลน ยกลูกนี้มาเอาฟาบินโยเติมขึ้นมานะฮะ ฟาบินโยครับ โอ้โหจ่ายมาแม่ล้ำหน้าโอ้โหนี่ เนี่ย โอ้โหชัดเจนตรงนี้ครับซาร่านี่ถือว่าออกตัวไวนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะฮะยังศูนย์ศูนย์นะฮะสกอร์ รูปเกมนี่ถือว่าลิเวอร์พูลดีกว่านะฮะ มีโอกาสอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังจบสกอร์ไม่ได้เอาซาร่าหลุดมาด้านข้างแล้วข้างในครับเพื่อนเติมมาสี่ห้าคนซาร่าไหลเข้ามาโอ้โหไม่ถึงนะแม่เอเวอร์ตันยังช่วยเคลียร์ไว้ได้ครับแถวสองเป็น ฟาบินโญ่ครับ โซต้า อาโน ฟาบินโยครับอาเตียโกยิงไกลครับ <laughs> พิกฟอร์ดครับ เอานี่เคลียร์ไม่ดีครับเอเวอร์ตัน แต่ยังช่วยกันสกัดไว้ได้ครับลูกาดีนครับโยกมา หม่งชงมาสวยครับเก เท้าเส้น ให้มาที่เกรครับ เกเดียงจี้เข้ามาฝากกลางที่ฟาเบนเดล เดล มาที่กอร์ดอน ด้านขวาเติมครับโคมัน โคมันเปิดลูกนี้ขึ้นมาครับฟานไดครับนี้ซัดเต็มคอล่อเต็มแข้งนะฮะ แต่ว่าแถวสองครับเอเวอร์ตันเก็บได้ฮะแถวเส้นขอซัดไกลครับโอ้โหฟานไดก็ยัง บล็อกไว้ได้นะแม่ทางบอลดีครับฟานไดนะฮะ
There you have it. Liverpool
มาดูจังหวะบุกของหงแดงจังหวะนี้ครับ
creating chances
ซาร่าคืนมาเชมเบอร์เลน
Unless that changes quickly, it's going to be a really frustrating day.
โซตา ซาร่าครับ ฟาอาโนให้มาที่ฟาบินโย ฟาบินโยเปิดเข้าในมาครับในมงนี่โอ้โหแต่ว่า กดไม่ลงนะเตียโก้
Well, the contact was good, but he just gets underneath it. That was a decent effort.
ถือว่าสู้กันมันนะคู่นี้ครับสมกับเป็นคู่เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะฮะ พิกฟอร์ดครับวางยาวขึ้นมา มานี่ครับ ฟาบินโยโซตา โซตามาที่เชมเบอร์เลน อาโนเติมมาครับ ให้ที่ซาร่า ซาร่ายังไงฮะโอ้โหตัดเข้าในสวยซาร่าตอกโซนมาโซตายิงติดบล็อกฟาบินโย มานี่ไม่ยิงคืนนี้ฟาบินโย เล่นสั้นนะครับโซต้ามาสัดครับที่มีคาสนี้โอ้ยตรงตัวพิกฟอร์ดนะแม่ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับการจะลองการแข่งขันระหว่าง เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลครับตอนนี้เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะเนี่ย เพื่อนๆครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะฮะ
Just been below their normal standards. They've lacked that little bit of sharpness. But credit to their opponents, they're defending really well all over the pitch.
สวัสดีครับผมมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยฮะแล้วก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ตอนนี้นะฮะ เพื่อนๆครับก็สามารถทายสกอร์เข้ามาได้ว่าคู่นี้สกอร์จะจบเช่นไรนะลองทายกันเล่นเข้ามาดูได้นะฮะ ลองดูว่าผู้จัดการทีมสองทีมจะแก้เกมครึ่งหลังยังไงนะที่ว่า รูปเกมในครึ่งแรกนี่ลิเวอร์พูลดูดีกว่าเจ้าบ้านค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะนี่ครับมาแล้วครับลิเวอร์พูล ซาร่า ไปของกลางมาสวยเชมเบอร์เลน เอาครับโซต้าเชมเบอร์เลนมาที่ฟาบินโย เชมเบอร์เลนแทงมานี่กดเน้นๆตรงนี้โอ้โหเต็มข้อเลยครับ แม่ใจคอยิงลูกนี้ครับโอ้โห แล้วก็สกอร์ขึ้นแล้วนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลเอาจนได้นะฮะ
Well, let's look at this again. The one and two touch pass is absolutely outstanding
เนี่ยครับ โอ้โหให้ลูกนี้มาถือว่าสวยงามครับ
His movement's so clever. Once he gets
เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะ
smash it as hard as possible.
Goal for Liverpool,
ในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ
number ten, Sadio Mane.
ฟาบินเดียวครับคอร์สมาด้านซ้ายเก เกดึงจังหวะนี้แม่ อาโนไม่ลงนะฮะ ขออภัยด้วยครับผมเป็นหวัดนิดนึงนะฮะ โซต้าครับ มาที่เตียโก้ โซต้า โซต้าให้มาครับสวยครับเตียโก้ มาที่นั่นของสมิคัสไหลของกลางครับตอนนี้ครับลิเวอร์พูลค่อย ขึงอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษของเอเวอร์ตันนะฮะเอาครับอาโน อาโนเปิดขึ้นมาครับติดทางด้านของไมเคิลคีน เอเวอร์ตันอุตส่าห์เอาลูกนี้เอาวิ่งแข่งกันนะฮะ ฟานไดชาร์กเอาเอเวอร์ตันจังหวะนี้ยังไงริชาร์ลิสัน ไหลเข้ามาซัดโอ้โหยังไงตัวซับเรียบร้อยครับเอเวอร์ตันตีเสมอแต่ว่า โดนจับล้ำหน้าเท้าเส้น โอ้โหนี่ฮะ โอ้เอเวอร์ตันพลาดครับตรงนี้
Substitution for Everton, coming off the pitch, number eight,
อ่าฟาเบียนเดลครับโดนถอดออกแล้วฮะแล้วก็ส่งทางด้านของอัง
Fabian Delph, to be replaced by
เดโกเมสลงมาครับแล้วก็ลิเวอร์พูลครับถอดทางด้านของ
number twenty-one, Andre Gomes.
เชมเบอร์เลนครับแล้วก็ส่งเฮนเดอร์สันลงมานะฮะ
Substitution for Liverpool, coming off the pitch, number fifteen, Alex Oxlade-Chamberlain.
ตอนนี้เหลือเวลา การแข่งประมาณสามสิบนาทีนะฮะ
Coming onto the pitch, number fourteen, Jordan Henderson.
ลิเวอร์พูลนำลูกเดียวยังอุ่นใจไม่ได้ครับบุกเพลินๆนี่แม่ ลองโดนสกัดแบบจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เอาครับซาร่า อาโน ไอที่ซาร่า ซาร่าปล่อยอาโนเล่นครับอาโนจะแตะนี่โอ้โหนี่ครับแหมลูกาดีเนี่ยถือว่าเข้าบอลในหนักหน่วงฮะ แต่ว่าเปิดลูกนี้ไม่ดีครับแม่เอาครับมีการเปลี่ยนตัวอีกแล้วทางด้านของ ฟาบิโญครับโดนถอดออกนะฮะแล้วก็ส่งด้านของอะไรนี่ดิกสันบอนเนอร์ลงมานะฮะ ตัว เยาวชนดาวรุ่งนะครับผมใส่ลงมานะฮะ เออไอก็เปลี่ยนลงเฉยนะฮะ โซต้าครับยกมา อาโนคืนมาครับจิมเอ่อซาร่าครับ วันนี้ลิเวอร์พูลนี่เจาะฝั่งซ้ายของเอเวอร์ตันค่อนข้างลำบากนะถือว่าลูก้าดีถือว่าเล่นได้ดีนะครับวันนี้ มาครับซาร่า ซัดไกลบอลเหินข้ามคานออกไปนะฮะ
Substitution for Liverpool,
ปิดตัวอีกแล้วนะโอ้โห
coming off the pitch, number sixty-six,
อาโนครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของนิโควิลเลียมลงมานะฮะ
Trent Alexander-Arnold, to be replaced by number seventy-six, Neco Williams.
เปลี่ยนตัวรัวเลยฮะตอนนี้ ลิเวอร์พูลเก็บบอลได้ครับเตียโก้ครับ ผมเป็นหวัดนะฮะตอนนี้ขออภัยด้วยนะฮะ เอาครับเฮนเดอร์สัน โซต้าจะแหวกมาซาร่าจะแตะหนีแต่ว่ายังติดเหลี่ยมของไมเคิลคีนนะฮะ เอเวอร์ตันครับเคลียร์ตรงนี้ขึ้นมายังไม่พ้นนะฮะโอ้โหลิเวอร์พูลยังเก็บบอลได้ครับมานี่ยังไงมานี่จะปาดเข้ามาโอ้โห ติดด้านของก็อดเฟรย์นะฮะ รันวางยาวครับ เอาครับมาครับอังเดโกเมส อังเดโกเมสปาดเข้าในมาแต่ว่าโอ้โหยังมีทีมเอ่อของไปเป็นเนโควิลเลียมครับตรงนี้ มาช่วยสกัดไว้ได้ฮะลิเวอร์พูลรอดตัวไปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห ตอนนั้นเหลือเวลาประมาณสิบห้านาทีนะฮะ ริชาร์ลิสัน เปิดมาบอลไปหน่อยครับอะไรเบเกอร์ครับเอามาตัดบอลไว้ได้นะฮะ เตียโก้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้
Certainly lacked a goal threat up to this point. There's been little invention, no real combination play around the box, and the crosses have been erratic. But there is still time to find that moment of inspiration.
เอาเอเวอร์ตันมาด้านข้างครับวิลเลียมยังโมงสกัดไว้ได้นะฮะ เอเวอร์ตันยังไงครับเกมาลิเชอร์ลิสันโอ้โหตรงนี้ยิงเบาแล้วก็ไปล้ำหน้าด้วยนะโอ้โห เหมือนยิงแป๊กนะด้านของลิเชอร์ลิสันแล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วหรือเปล่านะฮะ
Pitch. Number
โอ้โหเปลี่ยนตัวครับแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนครับโดนถอดออกฮะนักส่งด้านของโซโลมอนลอนดอนลงมานะฮะ
number thirty-three, Solomon Rondon.
ตัวเก่าเลยนะฮะลอนดอน เอาเส้นเปิดเข้ามาเสาแรกครับโซตาสกัดขึ้นหน้ามา บอลจะเป็นของเอเวอร์ตันนะฮะ ไมเคิลคีน ลูกาดีนโอ้โหโดนลุมสามไปไม่รอดนะฮะ ซาร่าครับจังหวะนี้แตะเข้าในสวยซาร่าปั่นไหมไม่ปั่นนะครับให้มาที่มานี่คืนซาร่าควายมาโอ้โหถือว่าทำได้ดีฮะ แต่ว่ายังดีไม่พอครับ เอเวอร์ตันขอบ้างครับจังหวะนี้ให้แล้วไปฮะโอเมสถึงไหมโอ้โหเท้าเส้นแม่ขออภัยเป็นเท้าเส้นฮะ
Still driving the team on.
ฝันได้ครับ ครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลา สามนาทีนะโอ้โหทดเยอะนะฮะ มานี่หลุดมาด้านข้างครับมานี่ เอาครับโซตามาสัดซ้ายโอ้พิกฟอร์ดครับยังสกัดไว้ได้ครับไม่ใช่สกัดเลยป้องกันไว้ได้นะฮะ เฮนเดอร์สันครับนี้กดเน้นๆนะฮะ โอ้โห เอาครับเดียโก้ แล้วก็ทดครบสามนาทีนะฮะตอนนี้รอแค่ผู้ตัดสินเป่าอย่างเดียวฮะ มาตีครับ จะเอาอีกลูกเลยโอ้โหมาจนได้ครับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน จบข่าวครับสองประตูต่อศูนย์นะฮะ เรียบร้อยครับ
This is a very tight as you can see. He's under so much pressure, and the strength just to get through the ball cleanly. It's an excellent goal.
Liverpool goal, number thirteen, Jordan Henderson.
เรียบร้อยครับผม การจำลองการแข่งขันครับระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลบุกชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มกลับบ้านนะครับ ส่วนคู่แข่งขันคู่นี้ครับแข่งจริงจะเป็นยังไงเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า